สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมอยู่ที่หลังบ้านนะคะ เป็นป่ารกทึบ ซึ่งจะพาไปเก็บผักของเรานะคะ โดยที่วันนี้เราตั้งธงไว้ว่า เราจะ ทำน้ำพริกทานกับผักที่มีอยู่ในบ้านของเรา แล้วก็จะรีบทานด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ และตรงนี้เป็นดอกไม้นะคะ อันนี้คือเปาะเอามาน่ารักมากเลยสวยมากเลยสีกลมกลืนกับสีเสื้อแม่มากเลยค่ะ นี่ค่ะเรามาเจอน้องตั๊กแตนอุ้ยตัวใหญ่ อยู่ตรงต้นดอกแคของเราใหญ่จริงๆเลยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ว้าวน้องไม่วิ่งไปไหน น้องไม่กระโดดหนีเรา น้องตั๊กแตนปล่อยน้องก่อนปล่อยน้องให้น้องพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ เราไม่ทำอะไรเธอ เลยนะคะ ต้นแรกเลยก็คือต้นดอกแค นี่ต้นแคเราปลูกไว้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าต้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยการเก็บดอกแคก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ ต้น ผักติ้วนะคะ อันนี้ต้นผักติ้วเราปลูกเอง แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราไปเก็บผักติ้วในป่านะคะ เราก็เลยจำลองนะ เป็นผักติ้วในบ้านเรา ให้รสเปรี้ยวนะคะ โอเค และนี่คือต้นชะมวงนะคะ ชะมวงเนี่ยให้รสเปรี้ยวเนาะ ตอนนั้นที่เราทำเมนูเอ่อ ปลาไหลต้มเปรตนะ เราก็ใช้ชะมวงนี่แหละใส่ลงไปเพื่อให้มันให้อารมณ์แบบเปรี้ยว แต่เมนูที่เขาทำกับชะมวงส่วนมากที่ดังๆก็เช่นเมนูต้มกระดูกหมูใบชะมวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรายังไม่ได้ทำกินเองเลย แต่ว่าใบมันสวยมากเลยนะ มันอ่อน เดี๋ยวเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะต้องทำเมนูที่ เอ่อได้จากต้นชะมวงของเรา รอติดตามนะคะ น้องชะมวงน่ารัก โอ้ยน้อง ขออนุญาตถ่ายผู้ช่วยนะคะ เพราะว่าเอาไม่เอายอดค่ะ เอาแต่ดอกมัน เพราะว่าต้นมันค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ซึ่งแม่ก็ส่วนสูงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ก็คือเตี้ย ก็เลยต้องให้ผู้ที่มีความสูงเยอะนะคะ เขาเป็นคนเก็บ แม่ก็เปลี่ยน เป็นตากล้องค่ะ อืม มันมียอดนะ แต่เราว่าเราจะไม่กินยอดอะ เราจะเลือกกินแต่ดอกของน้อง เพราะเรามีผักอย่างอื่นเสริมด้วยอยู่นะ ผักนี้เราเลือกกินได้ เพราะเป็นผักของบ้านเราเอง จะกินที่ดีที่สุดหรือกินที่ อะไรนะ คุณภาพไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันเป็นดุลพินิจของเรานะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราคงจะต้องตัดที่ส่วนบนของน้อง เพื่อที่จะให้น้องแผ่กิ่งก้านออกมาด้านข้าง จะได้เก็บได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือป่าบ้านเรา หลังบ้านเรา
มันสูงเกินไปโคตรนั้น
อยู่สูงเกินไป เปาะก็เก็บไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องหาวิธีก่อนนะคะ ก็ระหว่างเก็บก็จะทำความสะอาดต้นด้วย นี่ มีอยู่ตรงนี้ด้วย ข้างหน้าอ้อมเลยนี้ ตรงนี้เยอะเลยนี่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  ของต้นนี้นะ ของต้นที่ใกล้อ้อมนี้นะ
เดี๋ยวจะเอามีดมาตัดเลย
อ๋อโอเค ไม่รู้จะมีหนอนหรือเปล่า แต่แม่จะพยายามมองผ่าน ไม่กลัวหนอนแหละ นี่พ่อตัดสินใจแล้วว่า พ่อฟันมันมาเลยค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็จะต้องแต่งกิ่งมันอยู่แล้วนะคะ นั่นนะคะ พ่อได้ทำการ โค่นต้นมันลงมาเลย นี่ เป็นไงล่ะ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องทำความสะอาดมันอยู่แล้วเนาะ จะได้กินด้วยเลย อันนี้คือประมาณสองสามกิ่งแรกที่เรา เอาลงมานะคะ ยังพอมีเหลือบ้างแต่แม่จะไม่กล้าจับ เท่าไหร่หรอก เพราะว่า <laughs> แม่กลัวหนอน อันนี้แม่ก็จะพยายามมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เป็นความอดทนอดกลั้น ที่แม่จะต้องต่อสู้ ชอบธรรมชาติ แต่ว่าดิฉันกลัวหนอนค่ะท่านผู้ชม เมื่อเราได้มาแล้ว ดิฉันก็จะไม่ใช่คนที่ทำความสะอาดนะ ต้องเป็นอเปาะที่เป็นคนแกะล้างทำความสะอาดให้ ส่วนดิฉันนั้นก็ทำหน้าที่เตรียมน้ำพริกค่ะ นี่ค่ะ พ่อก็ทำการตัดนะคะ ต้นมันแล้วก็ เพื่อแต่งกิ่งนะ แล้วเราก็จะเริ่มเก็บเลย อันนี้กิ่งเล็กกิ่งน้อยน่ารักตะมุตะมิ หน้าที่หลักในการเก็บไม่ใช่เรา การทำความสะอาดก็ไม่ใช่เรา เพราะ เราสายตาดี แม้แต่สายตาสั้น เฮ้ย แปลว่าอะไร สายตาดีแม้แต่สายตาสั้น ต่ออะไรเกษตรตอบ
อืมต่อไม่ได้
ต่อหนอน นู้นมีดอกฝั่งนู้น เห็นไหมคะบ้านเราอุดมสมบูรณ์ไปด้วยหญ้ามากเลยนะคะ เราวางแผนจะตัดค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ <laughs> เราทำ เอ็ม โอ ยู ไว้แล้วเราจะตัดวันศุกร์เอ้ยวันเสาร์ตอนเช้านะคะ แล้วก็ย่อยค่ะย่อยย่อยนี่มีอีกนี่ตรงนี้ เสียดาย มันดูดีอยู่ โอเค ย่อยๆนะคะนี่ก็คือ ระบบย่อย ต้นพืชนะคะ ก็ใส่ไว้ที่โคน เพื่ออะไรคะ
ให้มัน เน่า
ให้มันเน่าสลายใช่นี่ค่ะหนูเห็นดอกตรงนี้น่ากินนะคะ
ให้มันคลุมต้นด้วย
ขอกิ่งนี้ได้ไหมคะเนี่ยกิ่งเนี้ย แล้วก็ขอกิ่งนั้นด้วยมันมีหลายดอก เออ โน้มลงมาให้เจ๊เก็บ เอาโยนไปเลย กลัว ชึบ อีกกิ่งหนึ่งค่ะ กิ่งเนี้ยค่ะมันเยอะมาก เจ๊อยากได้อะอารมณ์เหมือนเจ๊อยากได้ค่ะ
โอ้ หักแล้ว
โอ้ยมันใกล้เกินไป สำรวจก่อน เฮ้ย เอามาทั้งก้านอ่ะโอเค นี่อุ้ย และนี่คือผลงานที่เราเก็บได้นะคะอุ้ยหล่นหนึ่งดอกเสียดาย หยิบให้หน่อย โอเค นี่คือผลงานของเราถือให้ก่อนนะคะแป๊บนึง เคเคเค และนี่คือ <laughs> ผลงานการเก็บดอกแคของเรานะคะได้หนึ่งตะกร้านะคะแต่เมื่อเราทำความสะอาดแล้วเนาะมันก็จะลดลงเหลือครึ่งเดียวแต่เราจะไม่ทานผักชนิดนี้อย่างเดียวนะคะเพราะว่าที่บ้านเรามีผักอย่างอื่นด้วยค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ นี้เราก็ ต้องทำความสะอาดนะคะ ค่อยๆเอามาแกะข้างในไส้ในที่มันเป็นเอ่อ แบบเนี้ยชูให้ท่านผู้ชมดูหน่อย แบบงวงช้างอย่างเงี้ยมีหนอนไหม เอาออกแล้วมันก็จะเป็นแบบ แบบนี้ค่ะ ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเขาบอกว่า
แบบตูมเนี่ยไม่ต้อง
แบบตูมอย่างเงี้ยมันทำยากเราก็ไม่ต้องเอาออก แต่ถ้ามันบานแล้วก็คือ จะต้องเอาแกนในมันออกมัน มันน่าจะมีรสชาติขมๆอ่ะ เดี๋ยวต้องศึกษาอีกทีนึงนะ ว่าเพราะอะไรต้องเอาออกแต่มันต้องเอาออกอ่ะ เราก็เลยทำตาม ทำตามคนที่เขาพาทำใครล่ะ ยายจาง
คนรุ่นเก่า
คนรุ่นเก่า แต่ตอนนี้ก็คือแม่จะลุกให้ดูว่า กางเกงแม่เต็มไปด้วยดอกนะ แม่มีดอกเยอะมาก ดอก ดอกอะไรคะ ดอกหญ้าเจ้าชู้เต็มเลย โอเค เดี๋ยวรอดู
และนี่คือมื้อเย็นของเราที่ประกอบไปด้วยเมนูผักต่างๆเป็นส่วนใหญ่นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำพริกปลากระป๋องเมนูหลักของบ้านและข้าวสวยๆหอมมะลิสุรินทร์ อร่อยเวอร์วังมากเลยค่ะท่านผู้ชม ลองไปทำตามดูนะคะ บ๊ายบาย